เดี๋ยววันนี้จะพาไปลัดเลาะรอบบ้านค่ะ ไปดูกันค่ะว่าข้างบ้านเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือป้าข้างบ้านหลีกเลี่ยงไม่ได้ <laughs> นี่คือสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะสระใบเตยเขียวเชียว ต้นขี้เหล็กนี่ก็คืออยู่ข้างๆบ้านเลยชอบกินมาก ถามว่าใครปลูกแม่ผัวปลูกมาตั้งแต่สมัยอ๋อแม่ผัวบอกว่าเอาไปเล่นทุกคลิปให้ค่าตัวบ้างนะ <laughs> ไม่มีจ้าส่วนหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นนาข้าวแบบนี้เลยค่ะเขียวชอุ่มเวอร์ซ้ายติดนาขวาติดสระตัวบ้านติดธนาคารเยื้องๆบ้านก็จะเป็นมะลินะคะ ที่ถ่ายให้ดูรอบๆบ้านที่มีพืชผักต่างๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านไงเราสามารถหยิบกินได้เลย แต่ว่าความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนนะจ๊ะไม่ใช่เอาสารเคมีแล้วมาฉีดมากินเนี่ยไม่ได้เด้อลูกคุณหนูรักบักเขียบแม่ผัวกินอีกแล้ว <laughs> เขายิ่งบ่นอยู่ไปแล้วของเขาเรื่อยเลยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าเราจะเอาอะไรมาบำรุงหรือเอามาฉีดใส่พืชเนี่ยมันก็ต้องปลอดภัยแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะนุชฟอร์ไลฟ์คือใช้น้อยแล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดโรคไม่รบกวนแถมปลอดภัยทั้งคนใช้แล้วก็ทั้งผู้บริโภคเลยจ้า
นั่งทำไมอ่ะ
กูก็เหนื่อยเป็นนะ
เหนื่อยไง
เออ
ไหนดูดิเป็นน้ำไง
เป็นน้ำนี่เดี๋ยวทีให้ดู
เก็บของใช้ผัวไปทำอะไรรู้ปะไปเก็บหัวปีอยากกินหัวปีกับน้ำพริกคอยดูกันว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าอะโดด <laughs> อะโดด
กินอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย
อยากกินหัวเป
มึงกินอะไรที่มันยากๆอ่ะ
ไวๆลุกขึ้นไปเด็ดมาให้หน่อย
มึงให้ผัวใหม่มาเอาให้ไป
ได้เหรอ
เออ